พี่น้องว่า ปีนี้น้ำผู้ขาสิมุมแล้งบ่ครับ เช้านี้ที่โคกหนองนาพิณแคนฟาร์มกับบ่าวก้องพนมไพรนะครับ อรุณสวัสดิ์พี่น้อง FC และว่าท่านที่เปิดเว็บเข้ามา วันนี้มาพบพ้อกันอีกครั้งหนึ่งครับ อยู่ที่โคกหนองนาพิณแคนฟาร์ม โคกหนองนานาดินทราย ความหวังที่เราจะสร้างเป็นแหล่งอาหารที่มั่นคง เป็นที่อยู่ เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจ มันจะเป็นไปได้มากน้อยเพียงใด โปรดติดตามกันยาวๆ นะครับ เช้านี้บรรยากาศบ่ฟ้าวบ่ฟั่งพี่น้อง มาอยู่ที่โคกหนองนากับบ่าวก้องพนมไพร โคกหนองนาที่เริ่มจะมีคนปรามาสแล้วว่า เสียที่ดินเปล่า เฮ็ดบ่เกิดประโยชน์ เสียที่ไฮ่ที่นา เมื่อเฮามามองในอนาคต มองภาพในอนาคตกับเปรียบเทียบกับการทำนาปีละครั้ง ราคาข้าวก็ขึ้นอยู่กับภาวะตลาด บางปีก็ได้ดี บางปีก็ขาดทุน แล้วมาเฮามาเฮ็ดแหล่ง เอิ้นว่าศาสตร์พระราชา หม่องหั้นจะเป็นโคกนะครับ หม่องหั้นจะเป็นโคก หม่องนี้คือต้นสะแบงนา เฮาขุดดินจากนี่ไปเฮ็ดโคกหม่องหั้น แต่ก่อนนี่จะเป็นผืนนาทั้งหมดครับ มาเป็นคลองไส้ไก่ที่สร้างความชุ่มชื้นให้กับผืนดิน ตรงนั้นก็จะเป็นโคก หม่องหั้นจะปลูกไม้แดง ต้นไผ่ แล้วก็ต้นพะยูง ต้นสัก ต้นมะ อิหยังก่อ มะม่วงหิมพานต์ ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงนาครับ โคกหนอง หนองอยู่พี้ หนองได้สองบ่อเด้อพี่น้องเด้อ ได้สองบ่อครับ นี่หนองนา โคกหนองนา ถามว่านาหม่องนี้เฮ็ดจริงๆ จังๆ ได้ข้าวอยู่สี่ห้าสอบ สี่ห้าสอบแล้ว สองตายายก็เฮ็ดกินแหมพี่น้อง บ่ได้หวัง บ่ได้ เฮาเปลี่ยนมุมมองว่า เฮาจะทำกินแหม เฮาไม่ได้ทำขาย เพราะว่าถ้าเราทำขายยังไงลงทุนมันก็มี เมื่อคิดต้นทุนกำไรแล้วมันไม่มีนะครับ มันไม่มีจริงๆ เพียงแต่ว่ามุมมองของผู้เฒ่าโบราณเพิ่นก็มองแต่ว่าพ่อแม่พาเฮ็ดพาทำ สิให้เฮ็ดอิหยังล่ะ คันบ่เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา แต่ว่าเฮาปรับเปลี่ยนวิธีคิดนะครับ มาทำโคกหนองนาโมเดลนะครับ ศาสตร์พระราชาประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ก็เลยเป็นที่ จับตามองของบุคคลทั่วไปว่าเฮาจะทำได้สำเร็จบ่นะครับ บรรยากาศเช้านี้ก็ดีดีพี่น้องเอ้ย หน้าหนาว เสียงเว้า ได้ยินเสียงบ่าวบ่ วิถีอีสานบ้านเฮา มาเว้าต่อนะครับ เรื่องโคกหนองนา ถูกคำปรามาสจากพี่น้องญาติ แล้วก็บุคคลที่เพิ่นบ่เห็นนำ แต่ว่าหลายๆ ท่านที่เข้ามาก็ให้กำลังใจ เพราะว่ามันเป็นนาของเฮา เฮาเฮ็ดไปแล้ว มันเป็นอุดมการณ์ของเฮานะครับ มีพี่น้องบางคนก็ถามว่า ทำไมไม่เอาต้นตะไคร้ไปขาย ก็เลยตอบได้ว่า ปลูกเพื่อยึดหน้าดินขอบดินนะครับ เรื่องของขายก็ คันผู้เพิ่นมันเพิ่นก็สิเก็บขายอยู่ดอก แต่ว่าผู้ข้ามันเวียกหลาย เลยบ่ได้มานี่ ตรงนี้ก็จะเป็นแนวกันแดนนะครับ แนวกันแดน บ่ให้สัตว์เลี้ยงเพิ่นเข้ามาบริเวณนาเฮาได้ แต่ก่อนนี้ทำคลิปก่อนๆ นี่จะเห็นบ่าวก้องเอาต้นไม้ยูคาลิปตัสมาทำเป็นเสา แต่ไปบ่รอดครับ ต้นยูคาลิปตัส แล้วก็ใส่ถุงพลาสติกแบบเนี้ย เอาปลวกไม่อยู่นะครับ เอาปลวกไม่อยู่ ก็เลยหาไม้มาเสริม แปนเฮาที่วางไว้นะครับ โดยรอบก็จะสามารถที่จะขับรถผ่านได้ ขับรถเชื่อมหากันได้ คมนาคมสะดวกนะครับ สิ่งที่เฮาเฮ็ดได้ตอนนี้คือ ปลูกต้นไม้ สร้างพื้นที่สีเขียว สร้างความร่มรื่นให้กับผืนนา ให้กับโคกหนองนาของเรานะครับ บัดนี้ก็มีข้อสงสัยมาอีกว่า เอา ทำไมคุณไม่ขุดบ่อบาดาล คือเว้าหลายๆ เทื่อแล้วเนาะ ถ้าเฮามีความพร้อม มันบ่ยากดอกพี่น้องเอ้ย คลองไส้ไก่ตรงนี้ก็น้ำก็จะหมดแล้วนะครับ นี่แวบมาเบิ่งคลองไส้ไก่ มันจะเป็นคลองไส้ไก่ที่เชื่อมระหว่างน้ำธรรมชาติ น้ำธรรมชาติมาจากป่า ป่าเป็ดกา มันจะไหลช่วงหน้าฝนนะครับ หน้าฤดูฝน ฤดูฝนมานี่ คันไปเบิ่งคลิปเก่าๆ นี่จะเห็นน้ำหลากขึ้นมา ล้นมานะครับ มันก็จะมาเก็บที่บ่อนี้ แล้วก็มันจะมาล้นใส่ท่อน้ำล้นไป ลงไปหาบ่อใหญ่ บ่อใหญ่ปุ๊บ บ่อใหญ่ ท่อน้ำล้นบ่อใหญ่ก็จะออกไปฝายธรรมชาติ ออกไปสู่ลำเสียว ออกไปน้ำโขง ออกไปอ่าวไทย นี่คือวงจรการเดินน้ำของแปลงนาหม่องนี้นะครับเนาะ เว้าต่อเมื่อกี้นี่ เอ้า ทำไมคุณไม่ขุดเจาะบ่อบาดาลล่ะ ก็คือเก่าล่ะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจำเป็นที่จะต้องมีปัจจัยในการดำเนินการนะครับ เฮากะเห็นพื้นที่หม่องนี้เฮาแล้ว เฮาก็ค่อยเฮ็ดค่อยทำไปล่ะพี่น้อง สิ่งที่เฮาเฮ็ดได้ก็คือนี่ครับ เสริมเรื่องของการทำป่า ปลูกป่าไปเรื่อยๆ ก่อนนะครับ ปลูกป่า เมื่อใดที่ทางการหรือว่าเฮามีความพร้อมที่จะขุดเจาะบ่อบาดาล แล้วก็มีระบบสาธารณูปโภคเข้ามา เพราะว่าหยัง เพราะว่าถนนจากตรงเนี้ยเข้าไปบ้านเนี่ยบ่เกิน 2 กิโล ประมาณโลกว่าๆ หม่องหั้นก็จะเห็นบ้านแล้ว ในอนาคตจั่งใดเขาก็ต้องเฮ็ดถนนมานี่ ไฟฟ้าเฮาก็สามารถที่จะขอไฟฟ้า เขาเรียกว่าไฟฟ้าเกษตรมาได้นะครับ ตามที่ได้เกริ่นไปต้นคลิปว่าปีนี้น้ำจะรอดแล้งหรือไม่ มาลุ้นนำกันครับ เนื่องจากว่าปริมาณน้ำฝนปีนี้หลายๆ หม่องก็ฮู้เนาะว่าน้อยมากๆ นะครับ ปริมาณน้ำฝนนี่น้อยมากๆ เลย มาลุ้นนำกันว่า โคกหนองนา บ่าวก้องพนมไพร จะมุ่มแล้งหรือไม่นะครับ พื้นที่หม่องนี้เฮาก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆ ปลูกต้นไม้ในช่วงต้นฤดูฝนมันก็จะรอดนะครับ มีอัตราการรอดที่สูงนะครับ มาจุดอยู่ที่เขาเรียกว่าจุดเช็คอินของโคกหนองนาบ่าวก้อง ก็คือต้นไม้ของพ่อตรงนี้นะครับ เราก็จะทำเป็นห้องประชุมมีชีวิตนะครับ สำหรับพี่น้องที่เพิ่นมาเยี่ยมมายาม มีพุ้นละ ยามมีแนวให้มาเยี่ยมพุ้นละ จั่งซี้ให้เฮ็ดดีๆ นะครับเนาะ เช้านี้เอาบรรยากาศโคกหนองนามาฝากพี่ต้อนน้องนะครับ กับลมเย็นๆ เสียงสนูว่าว โอ้ย วิถีอีสานบ้านเฮา ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ จั่งใดก็ติดตามกันยาวๆ เด้อ มีคำแนะนำ มีข้อมูลเกี่ยวกับการเฮ็ดโคกหนองนา ก็จั่งมาแลกเปลี่ยนกันนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ เช้านี้ก็สวัสดีที่โคกหนองนาพิณแคนฟาร์มนะครับ ขอบคุณครับ